สวัสดีครับ M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลกครับ คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำแบตเตอรี่ของทางร้านนะครับ มี สอง รุ่นด้วยกันที่ทางร้านได้นำมาจำหน่ายนะครับ ก็คือเป็นตัวที่เป็นแบตเตอรี่น้ำนะครับ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ถึง สองร้อย แอมป์นะครับ แต่ว่าเป็นระบบปิดนะครับ เป็นไฮบริดเป็นระบบปิดก็คือไม่ต้องคอยเติมน้ำกรดน้ำกลั่นนะครับ ไม่มีไอกรดนะครับ ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็ การใช้งานค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้เป็นระบบปิดเลย ไม่มีไอกรดนะครับ เป็นของยี่ห้อโซไลท์ขนาด สองร้อย แอมป์นะครับ เหมาะสำหรับงานโซลาร์เซลล์นะครับ ถ้าดีขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็เป็นแบบ Deep Cycle นะครับของ เอ็น ซี เป็นแบบ Deep Cycle สองร้อย แอมป์เลยนะครับ ให้การจ่ายไฟที่ต่อเนื่องและยาวนานกว่าเป็นแบตเตอรี่น้ำทั่วไปนะครับ ตัวนี้แนะนำเลยราคาไม่แพงนะครับ ถูกกว่าตามท้องตลาดแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวนี้ทางท้องตลาดขายอยู่หมื่นกว่านะครับ ทางร้านขายไม่ถึงหมื่นนะครับ ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นขนาด สองร้อย แอมป์เลยนะครับ สองร้อย แอมป์เลย ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นระบบใหญ่ๆเนี่ยแนะนำเป็นตัว Deep Cycle เลยนะครับ เพื่อที่จะให้การจ่ายไฟได้ยาวนานต่อเนื่องขึ้นนะครับ แล้วก็เกิดการใช้งานที่เรียกได้ว่าไม่หมดก่อนนะครับ ไม่หมดก่อนจ่ายไฟได้ยาวนานนะครับ ยาวนานกว่า เพราะว่าการออกแบบโครงสร้างของตะกั่วภายในเนี่ย Deep Cycle จะแตกต่างจากแบตเตอรี่น้ำทั่วไปนะครับ จะให้การจ่ายไฟได้ยาวนานกว่านะครับ ขณะที่แอมป์เท่ากันเนี่ยจะจ่ายไฟได้ยาวนานกว่านะครับ แนะนำเป็นตัว Deep Cycle ของทางร้านเลยนะครับ สนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ท่านที่ใช้ระบบโซลาร์เซลล์อยู่นะครับ แล้วก็ต้องการแบตเตอรี่ที่ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพงก็เป็น Deep Cycle เลยครับ ราคากลางๆนะครับ การใช้งานก็น้องๆกับลิเธียมเลยนะครับ การใช้งานก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับ การจ่ายไฟที่ยาวนานนะครับ สำหรับโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะเลยนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ ราคาไม่แพงสนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้ครับ M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลกครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ครับ ยินดีบริการครับ พร้อมจะส่งเลยนะครับ ขอบคุณครับ